ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับ tier list Dream Chaser นะครับผมนะ ก็ promo ขั้นเทพนะครับผมมี3 playstyle มาชนกับ TY นะ แต่ก็อาจจะไม่เยอะมากนะผมนะ ส่วน rank เนี่ยผมให้ 5 rank เหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็จะมี End Game เก่งกลางๆ ฝืนใช้แล้วก็กระโปกหมานะครับผมนะเดี๋ยวผมเพิ่มไซส์จอก่อนนะเฮีย มาครับ เราขออนุญาตตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะ เอาแบบตัวกระโปกกระโปกหมาไปก่อนแล้วกันจะได้แบบไปไวๆครับฮูเกอร์บีเอนโนครับ จริงๆก็ไม่กระโปกหมาหรอกนะ แต่หลีกลิงยากครับผมให้กระโปกหมาแล้วกันครับสนอตตินี่ยิ่งหนักเลยเฮียกระโปกหมาลูกชายสเนติครับ ปาลูลูนี่ก็ลูกชายกาลูลูแน่นอนครับกองหน้า 4-4 ยุคนี้ปิดไปครับ บ้าจีมิ <laughs> ปิดไปครับบ้าจีมิ เบิร์ก 4-4 ปิดไป 4-4 นี่ผมไล่เลยนะ ตอนนี้เรา 5-4 4-5 กันหมดแล้วครับ ฮาลาดสันปิดไปครับไอ้เหี้ยคกขู่อันนี้ฝืนใช้ได้นะ เป็นแบบอาจจะแบบลิงก์ยากไปนิดนึงตุรกีแล้วก็เบนฟิก้าครับผมไอ้เหี้ยแต่ว่า ping pass incisive อันนี้ฝืนใช้ได้นะ stat นี่โอเคอยู่ครับ จอห์นสโดรเทียไปเหี้ยกระโปกหมาไปครับ จอร์สโรเลเชียเหี้ยสชวยละโฮยเลสแบกคือนี่เก่งเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะครับสชวยละโฮยเลสแบกคือเนี่ยวิ่ง 87 def 92 physical 92 stat แม่งดีด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยผมพูดจริงๆสชวยละโฮยตัวทุยสชวยละโฮยโลสแบกคือแม่งเก่งนะเว้ยและราคาแพงด้วยเหี้ยตัว 300,000 กว่าครับเก่งนะเว้ยสชวยละโฮยโลสแบกคือครับ ถัดมามาริโอนาตัวหญิงไอ้เหี้ยปิดไป ไอ้เหี้ย เกล44แอนติซิปาเต้ทองติกิตาก้าทองครับไอ้เหี้ย ความเร็ว 93 คือโคตรเร็วครับ แล้วก็เป็นแบบถ้าเป็น CDM จ๋าๆผมว่าได้อยู่น้องเทราเนี่ย ผมว่าได้อยู่ผมว่าเร็วมาก แล้วก็มี def มี dribbling มี passing มี physical ครับแต่ AI น่าจะเฉยๆ แต่ว่าด้วย stat แล้วก็ด้วย playstyle เนี่ยผมว่าได้อยู่นะ น้องเกรย์ครับผมว่าได้อยู่เฮีย ถัดมาครับไขเซโดไขเซโดนี่ reaction ต่ำ composure ต่ำครับก็คือเร็วมากแต่ว่ายิงไม่ค่อยคมมากครับไอ้เหี้ย พอใช้ได้กลางๆครับไขเซโดไอ้เหี้ย ถัดมาครับป่าจอเหี้ยป่าจอเร็วเหี้ยๆครับแล้วก็พริ้วแต่ว่ามีแค่ยิงเลียดนะมียิงเลียดกับ rapid ครับถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่นะได้ 4-5 ครับแต่ถ้าถามว่าเทพไหมเหรอ ไอ้เหี้ย ตัวลงโซเลสอะไรพวกนี้โดเบิร์ดดงเบิร์ดเดย์พวกนี้เทพกว่าครับก็ กลางๆอ่ะใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับไอ้ ถัดมาเอ็นวาเนลิเป็นปีกสายจ่ายบอลครับมี quick step แล้วก็ incisive pass นะก็คือเร็วจ่ายบอลดีครับแต่ก็ยิงบอลได้นะมี stat ยิงบอลครับถ้าให้ติก็มี composure ต่ำไปนิดนึงแต่ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ skill move 5 weak foot 4เป็นแบบว่าเป็น CAM สายพริ้วแล้วก็จ่ายบอลครับกลางๆครับเอ็นวาเนริ ถัดมาครับมาคอสยอเลนเต้ราคา 600,000 ที่แต่ stat แม่งแบบ คือมี drop กว่า 90 stat เดียวก็คือ passing ครับแต่มี incisive นะมี incisive quick step ครับผม vision 89 long pass 90 short pass 91 ไอ้ที่ drop จริงๆ คือ free kick ap 71 กับ curve 85 ซึ่ง มันก็ได้ใช้นะ curve เนี่ย แต่ free kick ap นี่ผมว่าไม่จำเป็นเลยครับ ถ้าไม่ได้ไปเอาเป็นตัวยิงฟรีคิกแถมเล่นได้หมดครับ back CM RW ยังเล่นได้นะแต่ไม่ค่อยดีแต่ถ้าผมว่าดีก็คือ back กับ CM ครับแต่ CM จะดีสุด เป็นกองกลางสายความเร็วแล้วก็จ่ายบอลครับเก่งครับตัวนี้เก่งครับ ถัดมาครับผมเวียทัสึตัวนี้ 55 ถ้าถามในจุด CAM เนี่ยผมว่ามันยังเป็นรองชไนเดอร์นะเว้ยคือมันจ่ายบอลเนี้ยบมากครับแต่ finishing กับ long shot ยังไม่ถึง 90 เลยแต่จ่ายบอลเนี้ยบมากก็ dribbling ดีมากตัวนี้ 55 นะ incisive ติกิตะกะแต่ผมว่า ไอ้เหี้ยแบบ ผมว่าแม่งกลางๆว่ะไอ้เหี้ยเทียบกับชไนเดอร์ผมว่าชไนเดอร์เก่งกว่าพอสมควรเลยครับผมว่าไอ้เหี้ยเรามี CAM ที่แบบ 54 แล้วแบบยิงดีกว่านี้เยอะหรือว่า 55 ยิงดีกว่านี้เยอะ playstyle ดีด้วยครับผมว่าเราหาได้เว้ยไอ้เหี้ยตัวนี้ราคาล้านหนึ่งผมว่า เวียทัสึมาได้ประมาณนี้ครับไอ้เหี้ยสำหรับยุคนี้นะสำหรับยุคนี้นะผมนะ ถัดมาครับตัวต่อไปครับเราตาโรมาติเนสวิ่ง 88 ตอนนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าฝืนใช้ไม่ได้อะไรนะเว้ยไม่ใช่ว่าเชียร์ยูเว่แล้วไม่ชอบตัวอินเตอร์นะครับ แต่ก็ต้องพูดตรงๆว่ากองหน้ายุคนี้แม่งวิ่ง ไอ้เหี้ย วิ่ง 88 แม่งโหมันไม่อยู่ในตัวเลือกด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เอามาเป็นตัวเลือกด้วยซ้ำอ่ะครับกองหน้าวิ่ง 88 ยุคเนี้ยยังไงก็ต้อง 90 อยู่แล้วอ่ะเพราะขนาดแฮร์รี่คานียัง 90 เลยครับแฮร์รี่คานีนี่เร็วแล้วนะไอ้เหี้ยแล้วก็คมเหี้ยๆครับคมแบบคมสัสๆแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยแล้วมันพริ้วในระดับตัวใหญ่แล้วนะถือว่าพริ้วในระดับตัวใหญ่แล้วนะครับผมแต่ว่า playstyle มียิงเลียดกับปั่นทองมาอยู่ในเกรดเก่งแล้วกันเพราะว่าโออแม่งไปไกลมากครับค่ายิงค่าจ่ายนี่ไปไกลมากครับ เจปูนี่ก็ drop มาจากตัว TY เล็กน้อยครับเจปู drop มาจากตัว TY เล็กน้อยได้ Incisive กับ Ping Pass ตัวนี้ก็เน้นเรื่องจ่ายบอลตัว TY มันจะมีลูกยิงด้วยตัวนี้จะเล่นเรื่องจ่ายบอล TY มันจะเป็นแบบ CM CM CAM ตัวจบสกอร์ดีกว่าครับผมนะ และก็สุดท้ายครับเอ็มบัปเป้ 54เฮีย quick step ปั่นทองแต่จริงๆตอนนี้แม่ง quick step ปั่นทองนี่แม่งเกลื่อนเหมือนกันนะไอ้เหี้ย quick step ปั่นทองนี่ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบ playstyle ที่แบบโหแม่งต้องรอกว่าจะได้รอ combo นี้กว่าจะได้เล่นแม่งคงแบบ Team of the Season ไปมาแป๊บเดียวแม่งตอนนี้เกลื่อนเลยครับ quick step ปั่นทองครับผมไอ้เหี้ยถามว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยใช้ยันจบภาคได้ไหมใช้ได้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ได้นะ quick step ปั่นทองเดี๋ยวมันมี Team of the Season ดีกว่าแน่นอน3 playstyle 4 playstyle มีแน่นอนครับแต่ถามว่า ควรเปลี่ยนไหมตอนจบภาคถ้ามึงไม่อยากเปลี่ยนจริงมึงก็เล่นได้อะแม่งก็เก่งอะเพราะ playstyle ที่เพิ่มมาก็อาจจะได้แบบว่า rapid อย่างเงี้ยถ้าสวยๆเลยก็ rapid นึกไหม rapid ดูดบอลทองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไอ้เหี้ยตัวนี้มันก็โหดอยู่แล้วครับด้วยความเป็นเอ็มบัปเป้นะครับผมนะ มันเหนื่อยจังวะ ถัดมาฮีโร่ไอ้เหี้ยฮีโร่มีแค่2ตัวครับก็คือลิซ่าราซูกับลูชิโอลิซ่าราซูนี่ผมว่ากลางๆครับ จริงๆตัวมันเล็กไปหน่อยผมว่ามัน feel แบบ เป็นแบ็คที่แบบ def ได้แล้วก็เล่นเกมรุกได้ประมาณนึงแต่ว่าได้สไลด์ทองได้ rapid มาอันนึงจะไม่มี play มัน playstyle ไปลุกจ๋าแต่ว่าถ้ารับก็เป็นสไลด์ทองแต่ว่าตัวมันเล็กไปหน่อยครับลิซ่าราซู feel แบบโรเบโตคาร์ลอสอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลูชิโอครับผมพูดตรงๆเลย ลูชิโอเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า end game ได้จริงๆครับคือ end game ได้จริงๆอ่ะลูชิโออ่ะคือ1แม่งวิ่ง90ก็คือวิ่งถึงกึ่นแหละแต่เดี๋ยวเจอ95แน่นอนแต่ว่าวิ่ง90นี่ก็วิ่งถึงกึ่นแหละ Defense 95 Physical 94ก็คือไรที่ติแล้ว Composure React ไรที่ติแล้ว playstyle 3อันแม่งเข้าทุกอันเลยครับ บล็อกทองก็ใช้ได้ดีเลยสำหรับเซนเตอร์แบ็ก aerial ทองก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วสำหรับเซนเตอร์แบ็กเอาไว้เล่นลูกมง Anticipate ทองก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วสำหรับเซนเตอร์แบ็กแล้วลูชิโอก็เป็นตัวที่ AI ดีอยู่แล้วแล้วแถมฮีโร่ก็ลิงก์ได้ง่ายขึ้น ไม่ได้ไม่มันก็คงไม่ได้เหมือนไอคอนแต่ก็ลิงก์ได้ง่ายขึ้นครับแล้วแถม stat ดีหนึ่งและ stat ผ่าน นักเตะ base นักเตะแม่ง AI ดี playstyle 3อันครบแม่งผมว่าแม่งก็จบละเฮียถ้าจะดีกว่านี้ก็ playstyle 4อันครบแล้ว stat แม่งไปแบบวิ่ง 95 defense 99 physical 99อะไรเงี้ยแล้วเป็นลูชิโออะไรเงี้ยก็แต่อันนั้นก็super end game ครับแต่อันนี้ก็คือแบบว่าผมว่าไอ้เหี้ยถ้าเปิดได้นะด้วยความเป็นเซนเตอร์แบ็กอะนะมันไม่ต้องหลากหลายมากครับไม่ต้องยิงคมก็ได้อะนึกออกไหมเป็นเซนเตอร์แบ็กไม่ต้องยิงคมก็ได้มี passing ดีครับมี dribbling ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับว่าสวยครับลูชิโอครับ ถัดมาไอจอนไอ้เหี้ย ไอจอน ตัวแรกผมเอามาเกเลเล่ก่อนแล้วกันครับมาเกเลเล่แม่ง ไอ้เหี้ยผมพูดตรงๆนะเว้ย ถ้าเป็นตำแหน่ง CDM ไอ้เหี้ยโหผมไอ้เหี้ยผมว่าโหไอ้เหี้ย ผมว่าเราหาได้ดีกว่ามันเยอะกว่ามาเกเลเล่ครับหนึ่งมันไม่เร็วมาก 87 ถือว่ากลางๆครับ defense เนี่ยดีอยู่แล้ว CDM ไอ้แค่แต่จ่ายบอลก็ไม่ได้ดีด้วยนะ และที่แย่ที่สุดเลยคือ แม่งยิงบอลไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ stat ยิงบอลแม่งน้อยกว่าเดซยี่ด้วยซ้ำอ่ะมึง <laughs> คืออย่างเกลอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคือแม่งแบบ stat แม่งนำมาเคเลเล่ไปไกลมากแล้วอะไปไกลแบบไปไกลแบบสุดกู่เลยไอ้เหี้ยอย่างเกลเนี่ยมีน้อยกว่าแค่ defense ครับที่เหลือแม่งไอ้เหี้ยวิ่งแม่งก็90กว่าไอ้เหี้ยยิงแม่งก็80กว่าไอ้เหี้ยคือแบบ มาได้เท่านี้จริงๆว่ะมาเกเลเล่ครับ ถัดมาเดซียี่ผมว่ากลางๆครับ AI ดีแต่ว่า play style ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ ได้บล็อกทองกับบุยเซอร์ทองครับ ไม่มีแบบและไอแบบ play style tier บนๆของกองหลัง แต่ว่า defense กับ physical ดีครับ แล้วก็ AI เนี่ยถือว่าสวยเดซียี่แต่ว่าไม่เร็วมาก แต่ภาพรวมก็ถือว่าเป็นกองหลังใช้งานทั่วไปกลางๆครับผม ถัดมาครับผมตัวถัดไปครับปรินซ์ครับไอ้เหี้ยปรินซ์ก็ใช้ได้นะ stat ดีอยู่เหี้ยแต่ play style ได้ปั่นทองกับบังบอลทองไอ้เหี้ย แล้วก็ไม่ใช่ทรงแบบไม่ใช่ทรงกองหน้า meta เท่าไหร่ครับไอ้เหี้ยไม่มี rapid ไม่มี quick step ไอ้เหี้ยก็ ฝืนใช้แล้วกันถ้าอยากใช้นะครับผมนะ ถัดมาครับราอูน quick step ปั่นทองยิงเรียดทองผมเห็นว่าราอูนราคา 700,000เองว่ะ และ skill move 5 weak foot 4ด้วยนะ วิ 700K กว่าใน PC ถูกมากเลยนะ ปั่นทอง quick step ทองแล้วก็ยิงเลียดทองไอ้เหี้ยแล้วแบบว่า stat แม่งอย่างกับตัว EVO เนี่ยตัว EVO 500,000กับหลาอู้นนี่เหี้ย คือจริงๆมึงไม่ต้องทำตัว EVO 5มึงไม่ต้อง EVO 500,000ก็ได้นะเว้ย มึงก็เอาเงิน 500,000มาซื้อหลาอุ่นมึง <laughs> ไอ้โคตรเก่งเลยนะไอ้เหี้ยแล้วจ่ายบอลดีด้วยครับ vision 96 short pass 93โหเหี้ยหลาอู้นดูเก่งมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยน่าซื้อมาเล่นว่ะ ดูเก่งมากเลยครับไอ้เหี้ย เร็วถือว่าเร็วถึงแต่ว่าไม่มี play style ไม่มี rapid ไม่มี quick step เลยเนี่ยข้อเสียครับแม้แต่เงินก็ไม่มี แต่ยิงคมใกล้ดีนอกกรอบดี จ่ายบอลสั้นดีครับ แล้วก็dribbling ดีด้วย เก่งครับเหล่าอุ่นเก่งเลยสำหรับ700,000นี่เก่งเลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สุดท้ายหลีวันโดครับหลีวันโด55นะไอ้เหี้ยวิ่ง91ยิง 92 คือ stat 90 บวกหมดครับหลีวันโดตัวเก่งไอ้เหี้ย55ครับ take deep rapid แล้วก็ ping pass play style ดีด้วย rapid นี่ใช้ได้ take deep ก็ได้ใช้ทรงอย่างเรโดผมว่าได้ใช้ครับพวก dribbling มันดีอยู่ แล้วก็ ping pass ก็ได้ใช้แถมมี finesse เงิน มีติ๊กเตอร์เงินเฮียโอ้เก่งครับ แต่ end game ไหมไม่ ยังขาด stat มันยังแบบ 90 90 90 อะไรอย่างงี้อยู่ ไม่ครับ play style ยังไม่ได้โดนทุกดอกขนาดนั้น เก่งครับ แต่ไม่ end game นะ มาครับถัดไปไปกันแบบไวๆหน่อยนะไอ้เหี้ย ถัดไปครับเป็นตัว SBC ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัว SBC แป๊บนะ ลาฟาเอลมาเกวสครับตัวนี้ได้วิ่ง 86 ผมว่ามันก็ใช้ได้เซนเตอร์แบ็กคือวิ่งไม่เร็วมากครับวิ่ง 86 นี่ถือว่าจริงๆขั้นต่ำผมคือ 85 แล้วนะยุคนี้ 85 นี่คือต่ำสุดแล้ว 86 ก็คือปีนแล้วไอ้เหี้ยได้ intercept กับ long ball ทรงมาเหมือน feel แบบ CDM มากกว่าเซนเตอร์ครับแต่ไปยืน CDM จริงๆก็ไม่ดีหรอกเพราะว่ามันจ่ายบอลอะไรก็สู้ CDM ธรรมชาติไม่ได้เทียบอย่างเกรอย่างเงี้ยก็สู้ไม่ได้แล้วแต่ค่าทำมันก็ถูกดีครับถ้า NPC ก็คุ้มอ่ะถ้าเป็น NPC ก็คุ้มเพราะแม่งแค่ 60,000 เองครับก็เอามาเล่นได้เอามาเล่นได้แต่ว่าผมเชื่อว่า มีตัวดีกว่านี้เยอะฮุมเมลแจกฟรีก็ดีกว่าแล้วครับนะ ถัดมาครับตัวถัดไปเป็น โซคาแจ๊ะไอ้เหี้ยโซคาแจ๊ะวิ่งเร็วอยู่นะเว้ยมีบังบอลทองไอ้เหี้ยแล้วก็ปั่นทองครับก็เป็นกองหน้าชาวบ้านครับเร็วคมไอ้เหี้ยก็แน่นอนครับตัวนี้ก็ ถือว่าจืดๆอยู่ละทรงแบบชาวบ้านชาวบ้านทรงปริ้นทรงโรตาโรมาติเนสแต่ว่าค่าทำถูกก็คุ้ม คุ้มอาจจะไม่ได้เอามาแบบเอามาแบกทีมเอามาเล่นขำๆแต่ว่าค่าทำมันถูกครับคุ้มดีครับนะ ถัดมาครับผมเป็น เบนขาวครับเบนขาววิ่ง 88 ถือว่าเร็วอยู่นะได้สไลด์ทองแล้วก็ anticipate ทองครับ def 92 physical 90 ผมว่าตัวเนี้ยยังเล่นRB ไม่ไหวเพราะมันยังช้าไปแต่ถ้าเซนเตอร์เนี่ยได้ครับแต่ AI ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ตามราคาครับได้ลุ้นอัพอยู่นะแต่ว่าเจอมาดริดอาจจะงานหนักหน่อยแต่ก็ใช้ได้ ถ้าตอนนี้ก็ถือว่าเซนเตอร์แบบ feel แบบเซนเตอร์แบบถ้าชนก็ต้องชนพวกตัวแจกด้วยชนฮุมเมลนี่ก็เกรดผมว่าไม่หนีกันครับโอ้ฮุมเมลน่าจะเก่งกว่า <laughs> ฮุมเมลเป็นสไตล์ดีกว่าด้วย ถัดมาครับอูปาเมกาโน่นี่ผมให้เหนือระดับกว่าเบนขาวมานิดนึงครับเพราะว่า playstyle เนี่ยได้ดีอันนึงแล้วก็ห่วยอันนึงเหมือนกันเบนไว้ดีอันนึงแล้วห่วยอันนึงแต่อูปาเมกาโน่เนี่ยภาษีดีกว่าตรงว่าแพงกว่านะแต่ภาษีดีกว่าตรงว่าแนวโน้มการอัพเนี่ยสูงกว่าแล้วก็ stat เนี่ยได้วิ่ง90แล้ว stat มาดีกว่าครับแนวโน้มการอัพสูงกว่าเบนขาวก็เลยมองว่าดีกว่าเรื่องของการใช้งานก็ดีกว่า2ตัวนี้เงาเงา AI ทั้งคู่ครับเงาเงา AI ทั้งคู่แต่ว่าได้ stat ดีแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงอูปาเมกาโน่แพงกว่าหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับแพงมากครับนะ ถัดมาเดมเบเล่คือเดมเบเล่เนี่ยผมพูดตรงๆนะเว้ยคือเป็น SBC ที่แพงครับแล้วก็55นะแต่ซึ่งตอนนี้55ก็หาไม่ได้ยากแล้วแต่ว่าผมแม่งปวดหัวว่ะ ผมปวดหัวผมพูดจริงๆครับเดมเบเล่เนี่ยเฮียคือยุคนี้นักเตะราคาล้านหนึ่งมึงได้ finishing 82อะ long shot 83อะ คือมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ามันยิงใกล้ก็ไม่ดียิงไกลก็ไม่ดีครับไอ้เหี้ยคือเร็วจริงครับ แล้วก็ความพริ้วเนี่ยโอเค ความพริ้วเนี่ยดีเลยจ่ายบอลสั้นดีจ่ายยาวไม่ดีครับโอ้แต่ยิงไม่ได้เลยอะ เป็นแบบเป็นปีกที่แบบว่าถ้ามึงมีโอกาสได้ยิงคือแบบคาดหวังกับแม่งยากอะ คาดหวังยากครับแล้วมา2 play style ราคาล้านหนึ่งไอ้เหี้ย คือถ้าเรื่องของการใช้งานอะเอาจริงๆนะต่อให้แบบไม่นับราคาเลยนะผมไม่นับราคาเลยนะถ้า finishing กับ long shot เท่านี้นะผมพูดตรงๆนะไอ้ได้แค่กลางๆครับ อันนี้คือช่วยแล้วนะอันนี้คือผลักแล้วนะเว้ยอันนี้คือช่วยแล้วนะเว้ยคือได้แค่กลางๆครับจริงๆผมอยากจะให้ฝืนใช้ด้วยซ้ำเรามีทางเลือกที่ดีกว่านี้มากเราอาจจะหาตัวที่มันช้ากว่านี้หน่อยไม่ใช่97ครับอาจจะสัก95หรือ93แล้ว skill move 5 weak foot 4แต่มึงได้ยิงหลัก90อ่ะ อันนี้คือแม่งได้ยิงแบบอันนี้คือดีตรงเร็วได้ quick step เงินแล้วก็ rapid ทองครับและแถมไม่ใช่การ์ด life ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแม่งผมว่าแม่งโหยุคนี้แม่งไอ้เหี้ยลำบากกว่าเล่นนักเตะทรงนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ลุดคุลิต ตัวนี้ผมหนักใจนะเอาจริงๆตัวนี้ผมหนักใจนะคือถามว่า end game ได้ไหมมันก็ end game ได้นะผมว่าก็ทรงเดียวกับเอ็มบัปเป้อาจจะไม่เท่าลูชิโอเพราะลูชิโอสำหรับผมแม่งเคลียร์แล้วครับแม่งเคลียร์ แต่กุลิตเนี่ย คือ agility balance อะ stat หรือว่า def พวก marking อะไรเงี้ยมันยังขึ้นไปได้อีกนึกออกไหม มันยังขึ้นมาได้อีกถ้าเราถ้าพูดถึงค่าทำอ่ะโอเคแหละมันอาจจะมองแบบมันอาจจะต้องมาคุยกันอีกอย่างนึงแต่นี้ผมตีต่างว่าอ่ะ คุณลักษณะมันอะถามว่าเล่นยันจบภาคได้ไหมได้ครับ feel เดียวกับเอ็มบัปเป้ได้แต่ผมมั่นใจว่ามีตัวดีกว่ามาแน่นอนมีมาทับมันแน่นอนครับมีแน่นอนมีตัวดีกว่ามันแน่นอนแต่ถามว่าถ้าคุณแบบไม่ได้ซีเรียสอ่ะเหมือนเดิมอ่ะคุณไม่ได้ซีเรียสเป็นแบบว่าเอ้ยแล้วกูจะเล่นตัวนี้จนจบภาพอ่ะมันก็เล่นได้นะไอ้เหี้ยมันจะไม่ใช่ตัวที่แบบว่ามึงอ่ะกูจะเล่นเกลจนจบภาคเงี้ยกูจะบอกว่าอยาอยาอยา อยาอยาไอ้เหี้ยแต่พอเป็นกุลิตมันก็จะอีก feel นึงไงไอ้เหี้ยด้วยความ AI กุลิตแต่ว่า stat มันก็ยังแบบมันยังปีนไปได้อีกอ่ะโดยเฉพาะพวกค่า def อย่างเงี้ย agility balance กับ def เนี่ย def เนี่ยค่อนข้างต่ำครับ agility balance เงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กุลิตจากที่ผมเล่นมาหลายๆเกมเนี่ยผมรู้สึกว่า intercept มันไม่เหนียวครับอาจจะเป็นเพราะว่าค่า intercept มันไม่เยอะมากแค่87ไง def มันจะ87แต่ว่ามันไปหนัก heading act ไอ้พวก marking อะไรเงี้ยไม่เยอะ พวก marking อะไรเงี้ยไม่เยอะแล้วก็ intercept คือพอมี intercept ทองแต่ intercept base ค่า stat มันค่า stat หลัก intercept มันไม่ได้เยอะมากเงี้ยมันก็เลยดูจะไม่ค่อยออก intercept สักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับพวกแบบพวก CDM จ๋าๆที่มันมี intercept อย่างพวกกองเต้อย่างเงี้ยอย่างที่เคยใช้นะแต่ว่าถามว่าแย่เลยไหมก็ไม่นะครับก็คือ def มีให้ใช้งานนึกไหมมีใช้งานได้ใช้งานได้แย่งบอลได้ตัวใหญ่ด้วยปะทะดีแต่ว่าถ้าจะแบบว่าจะเอามาแบบว่าเล่น CDM จ๋าๆเลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ work แต่ถ้าเป็น box to box ที่ใช้งาน defense ด้วยแล้วก็เด่นเกมรุกเล่นเกมรุกจับชายทำได้ทุกอย่างเนี่ย work ครับประมาณนี้ ครบทุกตัว ไม่มีตก ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับ tier list promo Dream Chaser ไอ้เหี้ยอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า